สวัสดีครับกลับพบกับ Porjai Rider อีกเช่นเคยครับผมคลิปนี้นะครับผมก็อยู่ที่ศูนย์เอ Harley Davidson of พัทยาอีกเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมพวกของแต่ง accessory ต่างๆนะครับเกี่ยวกับตัวรถนะฮะว่ามีอะไรบ้างราคาเป็นอย่างไรบ้างนะฮะไปเดี๋ยวไปชมดีกว่า ไล่กันดูก่อนละกันนะครับค่อยๆไล่ไปนะ บางตัวอาจจะข้ามไปบ้างอะไรต้องขออภัยนะครับคุณผู้ชม นี่อย่างไอตัวแผ่นเขาเรียกอะไร footplate นะครับ footplate ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 6,325 บาทนะครับเปิดกันแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นราคาแบบของทางฮาร์ลีย์เลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้เป็นเพจแบบของ Softail นะฮะ นี่แบบขนาดใหญ่ตามรูปเลยนะราคา 4,675 บาทนะครับตัวนี้ เนี่ยก็ไล่ๆไปประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ หรืออาจจะเป็นไอตัวฝาครอบไอตัวแกนโช้คนะฮะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,060 บาทนะฮะเอาเรื่องนะครับแค่ฝาครอบ ตัวนี้ไม่มีราคาแปะ ผมไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ข้ามไปนะครับเป็นหัวเกียร์ครับแต่งแบบสวยๆนะ หรืออาจจะเป็นฝา เดบี้นะครับไอตัว timing cover ตัวนี้นะฮะ 2,750 บาทนะครับตัวนี้ หรือก็จะเป็นตัวตะแกรงนะครับหม้อน้ำกาบหม้อน้ำนะครับของแพนอเมริกา ราคานั้นอยู่ที่ 6,850 บาทนะครับตัวนี้โอ้เอาเรื่อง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 ครับอย่างตัวนี้นะครับ ไอตัวน่าจะเป็นบาร์โมโตนะครับก็น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าหรือยกชุดหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ต้องขออภัยนะครับใส่กับ Fat Boy กับ Street Bob นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,940 บาทนะครับตัวนี้ แข็งแรงพอสมควร นี่ก็เป็น พวกแบบ ไอตัวเนี้ย พักเท้านะครับอันนี้ 7,700 บาท ก็จะมีแบบหลากหลายเลยนะเป็นแบบ อะไรอ่ะมีตุ่มๆเหยียบแล้วไม่ลื่นนะครับก็มี แบบเรียบๆก็มีนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับตัวนี้ น่าจะใส่กับพวกแบบในตระกูล touring นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นคันเกียร์ คันเบรกแต่งนะ 8,250 บาทตัวนี้ ดูกันโดยรวมแล้วกันนะครับหลักๆนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในตัว side plate น่าจะเป็นในตัว rack ข้างหลังนี่นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ 4,965 บาท กันล้มก็มีครับกันล้ม Softail นะครับสีดำกับสีโครมนะครับ ราคาอยู่ที่ 12,650 บาท กันล้ม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟนะครับ หลอดละ650 บาท น่าจะเป็นหลอดไฟหน้านะครับ หรือไม่ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น ไอตัวฝาครอบไฟนะครับเป็นแบบใสๆนะหรือเป็นแต่งหรือเปล่านะ LED Real Signature Top เป็นไฟถังนะครับเป็นไฟท้าย ตัวนี้อยู่ที่ 9,130 บาทนะครับ อันนี้น่าจะใส่ในตระกูล Softail แล้วก็จะเป็นฝาครอบไฟเลี้ยวต่างๆนะครับก็600นะครับ605 บาท สีขาวสีใส ถ้าเป็นสี smoke หน่อยก็จะแพงหน่อยครับ730 บาท ครับแล้วก็ตัวที่ชาร์จนี่หลายคนสอบถามกันเข้ามาอยู่พอสมควรนะครับเรื่องของไอ้ตัวชาร์จไฟ ตัวชาร์จแบตรถนี่แหละครับของทาง Harley คือปกติเนี่ยตัวแถมมันจะเป็นตัวธรรมดาแต่ตัวนี้เนี่ย อันนี้จะแถมในปีใหม่ๆแล้วแหละที่มันจะมีแบบชาร์จแบตธรรมดากับแบตลิเธียมนะครับถ้าเบิกใหม่นะครับอยู่ที่ 2,790 บาทนะครับตัวนี้อันนี้ชาร์จได้แบบแบตลิเธียมก็ได้แบตธรรมดาก็ได้ครับสามารถกดเลือกได้ อันนี้ก็จะเป็นแบตชาร์จที่ตัวชาร์จแบตเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ราคา 2,290 บาทเหมือนกันนะครับ สามารถเลือกได้ว่าใช้แบตอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีโหมดให้เราเลือกก็อาจจะหลากหลายมากขึ้นอ่ะอันนี้การใช้งานนะครับ ราคาไม่ได้ต่างกันแต่รายละเอียดว่ามันแตกต่างกันยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจอันนี้มัน1แอมป์ป่ะครับ1แอมป์ส่วนตัวนี้จะเป็น5แอมป์นะครับตัวนี้5แอมป์ก็อยู่ที่ 5,040 บาทนะครับก็อาจจะเป็นกำลังไฟที่ชาร์จได้เยอะกว่านะครับ ก็เลยแพงกว่าชาร์จเร็วกว่าเสียบชาร์จก็ไม่ต้องอย่างปกติทั่วไปมันก็จะวัน2วันใช่ไหมอันนี้อาจจะแป๊บเดียววันเดียวอาจจะเต็มละนะฮะหรือรถที่แบบแบตใหญ่ๆก็ชาร์จได้นะ ไฟหน้า LED นะครับใส่ Touring นะครับใส่ Touring เป็นไฟ LED แบบนี้เลยราคาก็อยู่ที่ 26,250 บาทนะครับเฉพาะดวงนี้นะ สว่างแน่นอนเพราะมันเป็นของแท้นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นแบบพวกแบบแป้นเบรกแป้นอะไรเนาะแป้นเบรกแป้นเกียร์นะครับพวกนี้อย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างตัวนี้ 2,290 บาทนะครับราคาก็ประมาณนี้แหละนะฮะ 2,000 ประมาณนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็ 2,500 นะครับอย่างตัวนี้ ราคาโดยทั่วไปประมาณนี้อันนี้ก็ 3,000 ก็มาดูกันครับว่ามันจะใส่กับรุ่นไหนอะไรนะอันนี้ต้องมาสอบถามกันอีกทีแบบเนี่ยน่าจะประมาณนี้แหละอย่างแบบตัวนี้อันนี้สวยตัวใหม่เลยเนี่ยอันนี้เป็นตัวใหม่เลยแบบคอลเลคชันใหม่นะครับ 3,425 บาท สวยนะเนี่ยสวยมันเป็นแบบ สีเงามีสีดำกับสีโครมนะแล้วก็เป็นยาง เหยียบสบายๆแน่นอน ฟุตเพจนะฮะหลากหลายนะมีแบบหลากหลายมากมายเลยนะ คือต้องมาดูอ่ะหรือถ้าคุณดูในเว็บมาแล้วที่นี่ไม่มีก็สามารถสั่งได้นะ อย่างตัวนี้ก็ 6,850 บาท นี่หรืออาจจะเป็นอย่างในตระกูล Softail นะฮะเนี่ย Softail อันนี้ก็ 5,500 บาท เนี่ยเป็นยางแป้นยางมี2แบบนี่ประมาณนี้ ราคาก็ต่างกันอันนี้ 6,000 นะ <laughs> ก็มันหลากหลายนะครับหรือจะเป็นแบบนี่ ของ Touring นะครับของ Touring ตัวนี้เนี่ยแพงมาก 21,300 บาท เนี่ยแต่มันสวยนะมันใหญ่เลยละ หรือจะเป็นแบบ ที่มีไฟ นี่มีไฟขึ้นตรงไอ้นี่แป้นเหยียบเราเนี่ย ตัวนี้อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับตัวนี้ 10,000 บาท อ่ะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้ตัว push rod นะ ใช่ปะน่าจะใช่นะฮะ ตัวนี้ของ Skimming นะครับของแต่ง 11,500 บาท คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆนี่สำหรับสายจอด ไอตัวแผ่น รองขาตั้งนะครับแผ่นรองขาตั้งตัวนี้ดีนะผมว่าแนะนำ ตัวเนี้ยสำหรับคนที่แบบจอด พื้นจอดนานๆหรืออะไรเงี้ยเอาไว้รองกันรอยพื้นเป็นกระเบื้องหรือจอดในบ้านนะตัวนี้แนะนำครับ280 บาทเองนะครับตัวนี้ ไม่แพงนะเบิกศูนย์ด้วย280 บาทมีโลโก้ Harley Davidson เลยนะครับลองตัดสินใจดูลองดูตัวนี้ที่มีนะ นี่ก็เป็นติดกันรอยข้างถัง ของแผ่นอเมริกา 2,330 บาท หรือจะเป็นในตัวแผ่นนี้ธรรมดา ไอติดถังพวก Sportster อันนี้ก็ 1,870 บาท 1,870 บาทอันนี้ เบาะเบอร์ก็มีนะครับหลากหลายเลยแต่ไม่เห็นราคานะครับต้องขออภัย อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ชาร์จเสียบต่อขั้วแบตสำหรับรถที่ไม่มีสายชาร์จนะครับเขาเรียกว่าไม่ได้ต่อตรงกับแบตเนี่ย เอาไว้เสียบสายชาร์จตรงนี้เนี่ยซื้อเพิ่มได้หรือรุ่นอื่นๆก็ใส่ได้นะตัวนี้730 บาทนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่คุมกรองอากาศนะครับกันฝุ่นกันเศษละอองน้ำนะฮะ 1,240 บาทไม่แพงนะไม่แพง หรือไม่ก็จะเป็นไล่มาไปดู ฝาถังน้ำมันแบบ pop-up นะครับก็ราคาจะหลากหลายกันไปนะเพราะว่าแต่ละรุ่นมันจะมีรุ่น Softail นะครับ 3,700 บาท นี่ แต่ตัวนี้จะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไง Softail แต่น่าจะเป็นตัวมี2อันหรือเปล่านะฮะอันนี้มัน 5,570 บาทนะ เนี่ยอย่าง Softail ก็เนี่ยประมาณ 3,650 บาทอะไรประมาณนี้นะครับ หรือฝาถังสีดำนะฮะ อันนี้ก็ 1,650 บาทสวยๆครับแบบคุมโทนอะไรประมาณนี้นะคุมโทน นี่ก็ 2,560 บาท แล้วนี่อันนี้ผมมี ผมใช้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ใช้แหละมันเป็นฝาถังแล้วก็มีกุญแจล็อกสีดำสวยๆนะครับ 2,740 บาทนะฮะเพราะว่าใช้ไปหลังๆเนี่ยแม่ง มันเปิดยากนะครับ เลยใช้แบบเดิมมาดีที่สุดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพวกน็อตต่างๆนะครับนี่น็อตลมยางลายสวยนะลาย Harley Davidson นะครับ เห็นไหมเอ่ย550 บาทนะฮะนี่สวยจริง เดี๋ยวรวมประมาณนี้นะของแต่งตรงนี้นะณตรงนี้นะยังมีตรงนี้อีก มีกระเป๋าก็มีนี่ หรืออาจจะมีไอ้ตัวฝาเดวี่นี่ฝาแข็งครอบ คุมโทนตอนนี้ก็ 12,650 บาท อันนี้ก็เป็นที่ การความร้อนนะครับในเครื่องแบบ เครื่อง Softail เนาะ เครื่อง Milwaukee 8 อ่ะอันนี้ 4,570 บาท ฝาเดบี้ต่างๆนะครับเยอะแยะเลยนะฮะ นี่ อย่างพวกฝานี้ก็ 1,330 บาทนะครับไม่ได้แพงมากนะ ประมาณนี้นะครับเนี่ย ไฟเลี้ยว แบบเป็น LED นะครับจากหลอดก็เปลี่ยนเป็น LED ได้นะ 9,222 บาท แพงอยู่ อันนี้ก็เป็นพวกฝา cover ต่างๆนะครับ นี่หรืออยากจะซื้อนี่ไปติดเก๋ๆก็ได้นะครับ131 730 บาทนะฮะสำหรับเครื่อง Milwaukee 8นะฮะ เป็นฝาครอบ skimming แต่งสวยๆ 3,200 บาทนะฮะนี่ประมาณนี้ หลังจากนั้นไม่พอนี่ผมพาคุณผู้ชมมาดูอีกต่อนะฮะก็จะเป็นพวก ดูแลนะครับความสะอาดรถนะฮะนี่ก็จะเป็นพวกผ้าเช็ดรถ550 บาท ผ้าชามัวปะ ผ้าเช็ดรถอะไรครับ450 บาท หรือแปรงทำความสะอาดล้ออะไรต่างๆเนี่ย730นะครับประมาณนี้ผลิตภัณฑ์นะครับทำความสะอาดรถนะครับ อันนี้เป็น ไอตัวคลีนชายนะฮะของสีโคม400 บาท มีน้ำยาแบบเคลือบรถล้างรถต่างๆนะครับ หลากหลายเลย นี่ น้ำยาล้างกรองก็มีเป็นของ KNN นะครับ เป็นของแบรนด์ข้างนอกแต่ว่าที่ศูนย์มีจำหน่ายนะฮะ ฉีดยางฉีดเยิงต่างๆนี่แล้วก็ผลิตภัณฑ์ ล้างรถกำจัดแมลงอะไรเงี้ยครับแมลงต่างฉีดเครื่องโคมนี่ก็ดีนะตัวนี้ดีมากฉีดแล้วเงาเลยแต่ให้อันนี้มันแพงไง820 บาทถ้าให้ดีก็ต้องแบบไทยวัสดุอะไรเงี้ยกำลังดีนะฮะ นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรถแล้วก็อันนี้แถมไปกับรถนะครับที่ซื้อรถมือหนึ่งนะแถมไปหมดแล้วครับถ้าซื้อใหม่ก็ 1,250 บาทนะครับตัวนี้ มีผ้ามีแบบ คิดอะชุดคิดนะฮะไว้ทดลองใช้นะครับ นี่จะเป็นพวก ผ้าทำความสะอาดแหละนะทั่วไปไม่ได้มีอะไรมากมาย นี่แล้วก็จะมีหัวเทียนต่างๆนะครับ นี่หัวทุ่งหัวเทียนนี่ก็หัวละ200นะครับ โดยประมาณนะ200เนี่ยเพราะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนไป ประมาณนี้แล้วกันครับโซนนี้โอเค มาต่อโซนนี้แล้วกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบ performance หน่อยนะครับหัวเทียน skimming ใครสนใจก็อยู่ที่ 1,370 บาทนะฮะแล้วแต่รุ่นนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรแล้วก็มี960 บาทนี่ นะครับอันนี้น่าจะเป็นของ Sportster เปล่านะฮะ ก็จะมีสายหัวเทียนนะครับ สายหัวเทียน skimming ก็ 1,420 บาทนะครับแล้วแต่สีนะ ราคาเท่ากันนะครับเลือกสีได้มีสีส้ม ดูสีมีสีดำลายส้มตัวหนังสือส้มสีส้มตัวหนังสือดำนะครับแล้วก็สี แดงนะครับสีแดงเนี่ยสีแดง แล้วก็จะมีกรองอากาศแล้วก็เป็นอันนี้ตัวฝาครอบกรองอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ 6,940 บาทนะฮะ แล้วก็จะมีกรองแต่งนะครับนี่หลากหลายเลย ก็ 16,000 16,000 อะไรประมาณนี้ราคาประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในตัวของ skimming หรือจะเป็นกรองขนาดใหญ่ แบบนี้ก็มีนะครับตัวนี้ก็ 22,000 นะฮะ ใหญ่บิ๊กบึ้ม หรือจะเป็นแบบทรงจรวดนี่ก็ 15,000 อาจจะมีพวกแบบ ปลอกแฮนด์นะฮะ 4,250 บาท 3,650 อะไรเงี้ย เป็นปลอกแฮนด์แต่งนะครับประกับแฮนด์นะฮะ ก็ราคาประมาณ 5,000 6,000 ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเราจกปลายแฮนด์นี่ 4,675 บาท โดยประมาณนะฮะก็ โดยรวมประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็พามาชมในส่วนที่เป็นของแต่งนะครับ part accessory นะครับของตัวรถนะฮะก็จะไม่ว่าจะเป็นของแต่งยิบยิบย่อยๆนะฮะคุณผู้ชมแบบ จุกจิกจุกจิกอะพักทุงพักเท้าไฟลุงไฟเลี้ยวหรือแบบ ฝาอะไรที่มันจะแต่งได้อะคือ มีเกือบครบทุกอย่างเลยนะครับที่พานมานำเสนอในวันนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ครบนะฮะก็ต้องขออภัยด้วยเพราะมันมีเยอะมากนะครับหรือที่พาชมในวันนี้แล้ว หรือคุณผู้ชมไปดูในเว็บไซต์หรือเห็นจากที่ไหนมาเนี่ยก็ลองเข้ามาเอารูปมาเอาหรือถ้ามี part ด้วยก็ยิ่งดีมาสอบถามได้นะครับที่ศูนย์ Harley Davidson นะ เพื่อที่จะให้เขาเช็คราคาแล้วก็สั่งของมานะครับ ถ้าใครที่แบบต้องการจริงๆนะครับเหมือนแต่งแบบแนวคุมโทนแต่งแนวสไตล์ Harley Davidson เนี่ยแนะนำเลยเข้ามาดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับอาจจะขัดตกบกพร่องไปตรงไหนก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับแต่ก็อยากพาคุณผู้ชมมาชมแล้วก็มาดูราคากันเบื้องต้นนะครับราคาก็มีตั้งแต่หลักพันหลักร้อยหลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเหมือนกันนะครับแล้วแต่ชิ้นแล้วแต่อันแล้วแต่รุ่นรถด้วยนะฮะรวมถึงพวกของดูแลรถนะครับก็จะมีพวกน้ำยาล้างรถน้ำยาเคลือบรถต่างๆของ Harley Davidson เองก็มีเช่นกันครับนะฮะ ลองดูครับลองดู ส่วนของแต่งเนี่ยก็เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ศูนย์เอ Harley Davidson พัทยานะครับหรือศูนย์ใกล้บ้านคุณก็ได้นะฮะ ไปวันนี้ก็ประมาณนี้ด้วยกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหรือจะให้พาไปชมอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์แล้วก็บอกกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมีเวลาก็จะพาไป ชมกันดูครับนะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหมุนด้วยกันพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ